สวัสดีพี่ๆในหน้าสมาชิก เจ็ดสองสี่ Affiliate ทุกท่านนะครับ วันนี้แอดมินมีคำตอบของคำถามจากพี่ๆในหน้าสมาชิกบางท่านนะครับ ที่สอบถามกันเข้ามาว่า Line แอดของ เจ็ดสองสี่ Training ตรงนี้นะครับ ที่ยิง Broadcast ไปให้กับพี่ๆทุกวันนะครับ สามารถก๊อปข้อความตรงนี้นะครับ เอาไปแชร์เลยได้หรือไม่ติดลิงก์ Affiliate ของสมาชิกหรือเปล่า ตรงนี้แอดมินขอตอบก่อนเลยนะครับว่าไม่ติดลิงก์ Affiliate ของพี่ๆไปนะครับ เพราะว่าลิงก์ตรงนี้นะครับจะเป็นลิงก์ของบริษัทนะครับ ไม่เกี่ยวกับ Affiliate ของพี่ๆนะครับ แต่ถ้าอยากจะทำให้ติดลิงก์ของพี่ๆต้องทำยังไง วันนี้แอดมินจะมาสอนให้ทราบกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ เจ็ดสองสี่ Insure นะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้ว มาดูตรงนี้นะครับ พี่ๆอยากได้ลิงก์ตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็เข้ามาคัดลอกกันนะครับ เมื่อคัดลอกเสร็จแล้ว ให้มากดเปิดอีกหน้าหนึ่งนะครับ หรือว่ากดที่ตัวลิงก์ได้เลยนะครับ เมื่อกี้ จากนั้นมาดูกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นไทยวิวัฒน์ เจ็ดพันห้าร้อย ไม่ติดลิงก์ Affiliate นะครับ ก็ให้เราการแชร์ต่อนะครับ กดตรงนี้คลิกเพื่อคัดลอกลิงก์นะครับ เมื่อได้มาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปต้องทำยังไง ให้กลับไปที่หน้านี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ให้ Copy ทางข้อความตรงนี้มานะครับ กดคัดลอกได้เลยนะครับ เข้าไปที่ Line แอดของตัวเอง หรือว่ากลุ่ม Facebook หรือว่าเว็บไซต์ หรือช่องทางออนไลน์ต่างๆ ที่พี่ๆอยากจะแชร์ไปนะครับ แต่นี่ผมสมมติว่าผมจะทำ Broadcast ใน ไลน์ นะครับ ก่อนอื่นก็มาใส่ข้อความตรงนี้นะครับ ขออนุญาตปิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ยังเป็นลิงก์เดิมอยู่ ให้ทำการลบออกนะครับ เสร็จแล้วกลับมาคลิกตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง เมื่อคลิกเสร็จแล้วให้กดวางนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค มาดูตัวอย่างกันนะครับ อตอนนี้ลิงก์ Affiliate ขึ้นแล้ว แต่ว่าเพื่อความชัวร์ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูอีกครั้งนึงนะครับ ว่าติดจริงๆไหมตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วครับ ติดรหัส เอ เอ็ม ของเราแน่นอนครับ จากที่ตรงนี้เมื่อกี้เรากดมาจากหน้า Line แอด เจ็ดสองสี่ Training นะครับ ตรงนี้ไม่มี Affiliate ของเรา แต่เมื่อเรามาทำเองนะครับ ตรงนี้ติดเรียบร้อยครับ ก็อยากจะบอกว่าเทคนิคตรงนี้นะครับ สามารถเอาไปใช้ได้ทั้งในกลุ่ม Facebook กลุ่ม ไลน์ หรือว่าช่องทางการสื่อสารต่างๆนะครับ ที่พี่ๆมีอยู่ในมือ จะไปไว้ที่ไหนก็ได้ สะดวกมากนะครับ ก็ขอจบคลิปสอนเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพจของ เจ็ดสองสี่ Training ไว้ด้วยนะครับ เราจะมีเทคนิคดีๆ อะไรมาให้พี่ๆได้ดูกันอีกในคลิปหน้านั้น ต้องติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ